สวัสดีค่ะ ผู้มีปัญญาทุกท่าน วันนี้ยายบุญก็จะมาใช้ภาษาสมมติ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของความพ้นทุกข์นะคะ เพื่อมีคนเข้าใจในมุมมองที่ยายบุญได้เจอด้วยตัวเอง ในภาษาสมมุติที่ยายบุญใช้นะคะ วันนี้ยายบุญก็จะพูดต่อจากวันก่อน นั่นก็คือ สัญญาความจำ สัญญาความจำนี่เป็นต้นตอ เป็นเหมือนน็อต <laughs> เป็นเหมือนกาว เป็นเหมือนอะไรก็ได้ที่มันยึดร่างกายและจิตใจไว้ด้วยกัน มันผูกมันติดมันมัด ไว้ด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ แรกๆที่มีการปฏิสนธิแล้วเราก็ไปอยู่ร่วมกับมัน ระหว่างกายกับใจ นะคะ เมื่ออยู่ด้วยกันจนคุ้นชิน มันจึงเป็นเหมือนเนื้อเดียวกัน มันทำให้เราแยกไม่ออกนะคะ แยกไม่ออกระหว่างกายกับจิตแต่มันจะแยกกันไม่ออก นะ มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นเหมือนตัวเราไปเลย มันจะรู้สึกแบบนั้น นะคะ โชคดีที่พระพุทธเจ้าท่านรู้วิธีการ ท่านรู้วิธีการที่จะอิสระ รูปและนามกายและใจอิสระออกจากกัน แล้วก็จะพ้นทุกข์นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ทุกข์ แต่ ตอนนี้อาจจะยังไม่ทุกข์อาจจะยังไม่เห็นนะคะ แต่ถ้าคุณเกิดเมื่อไหร่ นั่นแหละไม่วันใดวันหนึ่ง ตอนนี้คุณยังไม่เห็น ไม่วันใดวันหนึ่ง คุณจะเห็นว่าเมื่อร่างกายจะสลายไป ความทุกข์มันจะเกิดขึ้น กว่าจะถึงวันนั้นมันจึงสายเกินแก้นะคะ มันจะสายเกินแก้ เพราะนั้นเราต้องสลัดมันออกไปก่อน เข้าใจมันก่อน ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เอาร่างกาย เราจะใช้มันอย่าง เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง และเกิดประโยชน์ต่อคนอื่น เราจะไม่หลงมัน เราจะรู้ธรรมชาติของมัน นะคะ ซึ่งยายบุญก็พูดมาถึงเรื่องของความจำ ความจำนี่จะเป็นจิตใต้สำนึก ละเอียดสุดเห็นท้ายสุด แต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวก่อเรื่องราว จะเรียกเขาว่ากิเลส จะเรียกเขาว่า อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวการ เป็นนายช่างหรือเป็นอุปกรณ์เพื่อที่จะ ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย หลง นะคะ หลง โดยเริ่มจากหลงตัวเอง ว่านี่ตัวฉัน ฉันจะต้องไม่ตาย ฉันจะต้อง อุดมสมบูรณ์ ฉันจะต้องมีความสุข ฉันต้อง หาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรูปร่างภายนอกที่ทางโลกนี้เขาคิดว่าดี นะ ถ้าเราไม่ได้เราก็จะคิดเอาละทีนี้ เราก็จะคิดเอา คิดยังไงก็ไม่รู้แล้วแต่คนหลงอยู่ จะคิดในมุมมองของแต่ละคนนะคะ ซึ่งการคิดมันก็มาจากความจำนั่นเอง ความจำจะละเอียดสุดมันจะจำเพื่อจะเอามาใช้ ในการดำรงชีวิต ความจำนี่มันจะจำเพื่อเอามาใช้ในการดำรงชีวิตนั่นคือธรรมชาติสร้างมาแบบนั้น นะคะ แล้วก็มันจะคู่กับภาษาสมมุติซึ่งมาคู่กัน เพื่อที่จะบอกลูกบอกหลาน เพื่อที่จะพูดคุยกัน นะวันนี้แบบนั้นวันนี้เราทำอะไรฉันทำไอ้นี่ฉันทำไอ้นี่วันนี้ฉันจะทำอะไรฉันเห็นอะไรมาบ้างคือพูดคุยกันนะคะ โดยใช้ความจำจะทำนั่นจะทำนี่คือมันจะใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันแต่ ความจำที่เราจำไว้น่ะ เราจะเรียกมันว่าความรู้นะคะความรู้ มันก็จะสร้างประโยชน์สำหรับตัวเราเราจำเพื่อจะเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตแต่ ทีนี้ เราก็จะยึดมันเราก็จะหลงมันว่าแบบนั้นมันใช่แบบนั้นมันถูกแบบนั้นมันผิด จากการสะสมประสบการณ์เพื่อที่จะสรุปค่าความหมายของ ภาษาสมมุติ อย่างเช่นความดี ก่อนที่มันจะคิดเรื่องสรุปเรื่องว่าผู้ชายคนนี้ดีไม่ดี นั่นเราจะต้องผ่านประสบการณ์มาทั้งหมดเลยนะคะว่าพฤติกรรมแบบไหนจึงเรียกว่าดีพูดแบบไหนจึงเรียกว่าดีแต่งตัวแบบไหนจึงเรียกว่าดีกินอาหารแบบไหนจึงพูดว่าดีเราจะสะสมมาแล้ว พอเรามาเจอคนคนหนึ่ง เขามีพฤติกรรมเขาพูดเขาแต่งตัว แสดงท่าทางเหมือนที่เราสรุปมาไว้ในจิตใต้ของสำนึกของเราแล้วว่าแบบนั้นดี เราเห็นปุ๊บ ตอนแรกอาจจะยังไม่มั่นใจได้ยินเสียงพูด เห็นการแต่งตัวพูดคุยกัน การพูดการกระทำของเขามันทำให้เราสรุปไว้วางใจเขาว่าเขาดี นะบางทีไม่ได้คิดอะไรเลยเพียงแค่เห็นการแต่งตัวเห็นหน้าตาเราก็สรุปแล้วนะคะนั่นคือ เรารู้คนอื่นด้วยการคิดเอาจากประสบการณ์จากสัญญาความจำที่เราสะสมไว้สะสมไว้ จนเป็นข้อสรุปของเราว่าแบบนั้นดี ในทางกลับกัน ถ้าเราเห็นคนอื่น ที่ไม่ดี เราก็จะใช้ความจำของเราที่สะสมไว้นั่นแหละ สะสมไว้ตั้งแต่เราเกิดนั่นแหละตั้งแต่เราจำได้นั่นแหละ เท่าที่จำได้ว่าแบบนี้ไม่ดี เราก็จะเห็นหน้าปุ๊บเราอาจจะให้ค่าทันทีก็ได้ อาจจะแปลความหมายว่าผู้ชายคนนี้ไม่ดีก็ได้ ซึ่ง นั่นเป็นพฤติกรรมของผู้ที่อยู่บนโลกนี้ จะสรุปให้ค่าแปลความหมาย ดำเนินชีวิตโดยการเอาความจำเอาความรู้ที่เราจำไว้มาตัดสิน นะคะแต่ผู้มีปัญญา จะไม่ได้จำอะไรเลยสิ่งที่เคยจำสิ่งที่เคยจำและเอามาใช้ รู้เลยว่าไอ้นั่นมันหลง มันหลงมันไม่ใช่ปัจจุบันคนที่มีปัญญาจะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เห็นสิ่งที่อยู่ต่อหน้าแล้วจะดูจะณขณะพูดคุยกันณขณะที่ปรากฏ ในขณะที่เกิด ปรากฏทางหูตาจมูกลิ้นผิวกายณขณะนั้นเลยเพื่อที่จะเกิดประโยชน์ต่อตัวเองและเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น ไม่ได้คิดเพื่อที่จะป้องกันตัวเองหรือเพราะฉะนั้นแล้ว ความจำ จะเห็นหลังสุด แล้วความจำมันจะผุดขึ้นมาก่อนความคิดก่อนการคิด ซึ่งวันก่อนยายก็พูดถึงเรื่องของการหลงความคิดไอ้หลงความคิดคือเราจะเชื่อไงเราจะเชื่อว่า อันนี้แบบนี้ดีไม่ดี เราเชื่อแล้วจากสิ่งที่เราเคยจำมาประสบการณ์ของเราจำมาเราจึงมั่นใจ 100% ว่า ความคิดของเรานั้นถูกต้อง นะถูกต้องแล้วมั่นใจแล้ว มันจะ ชัดเจนไหมถ้ายายจะอธิบายว่า อย่างเช่นยายบุญเนี่ย ให้เขียนเกี่ยวกับยายบุญนี่คนที่เห็นยายบุญนี่ ระหว่างเห็นนานแล้วยังไม่เห็นเพิ่งจะเห็นนี่จะเขียนแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นยายบุญจึงจะมี เห็น10คนก็จะมี10แบบเห็น100คนก็จะมี100แบบ นั่นคือเอาประสบการณ์ของตัวเองมาบรรยายเรื่องยายบุญ แท้จริงแล้วยายบุญจะรู้ตัวเองว่าเป็นอย่างไรก็เป็นธรรมชาตินั่นแหละเป็นไปตามธรรมชาติของมนุษย์นั่นแหละ นะคะ ซึ่งไม่ได้ถูกหรือผิดมันก็เป็นแบบนี้ของมันนั่นแหละนะ ความจำที่เราจำประสบการณ์ที่เราเรียนรู้ประสบการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่สอนครูบาอาจารย์สอนหรือจากการอ่านจากการค้นคว้าจากการประสบจริงๆด้วยตัวเองนั้นมันเกิดประโยชน์สำหรับการดำรงชีวิต นะคะแต่ มันจะเป็นโทษทันที ถ้าเรา รู้ แบบ รู้ภายนอกแค่สิ่งที่สัมผัสได้ด้วยหูตาจมูกลิ้นผิวกาย แล้วเอามาคิดเอา มันก็จะเกิด โทษภัยต่อตัวเราเอง นะคะ จึงเรียกว่าเพราะเราหลง เพราะเราหลงรู้เพราะเราหลงในสิ่งที่รู้ จึงเอามาตัดสินจึงเอามาใช้ นะเพราะมันไม่เที่ยงเมื่อวานกับวันนี้มันไม่แน่นอน ต่างคนต่างเหตุการณ์ ต่างสถานะต่างเวลามันจึงไม่แน่นอน มันจึงใช้ไม่ได้เลยนะคะเพราะการถูกการผิด การใช่การไม่ใช่การดีการชั่ว มันอยู่ที่การแปลความหมายในสิ่งที่เราจำไว้ มาตรฐานมันจึงแตกต่างกัน นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราตั้งใจจริงจัง ที่จะรู้ ที่จะเกิดปัญญาเห็นสัญญาหรือความจำที่มันเป็นต้นตอผุดขึ้นมา เป็นอุปกรณ์ เป็นสิ่งที่เราจำเอาไว้ผุดขึ้นมาเพื่อให้ความคิดคิดต่อ เราจะเข้าใจโดยรอบเลยว่าชีวิตของเรามันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงพอใจไม่พอใจ มันถึงสุขมันถึงทุกข์มันจึงใช่มันจึงไม่ใช่ ประมาณนี้นะคะมันจึงหลงมันจึงไม่หลง นะ บางทียายบุญอาจจะพูดไม่ละเอียดเพียงพอยายบุญก็จะพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สุดท้ายว่าท้ายสุด ถ้า เราเห็นสัญญา ตัวก่อการตัวก่อเรื่อง ตัวเป็นกาวตัวเป็นน็อตที่ขัง ที่ผูกที่มัดที่เชื่อมเราเข้าด้วยกันจนไม่เป็นอิสระ เมื่อนั้นแหละเราจะเห็นเลยว่าตัวเรา โง่ หลง หรือว่ามันไม่มีอะไรเลยมันเกิดจากความจำความคิดที่มัน ก่อรูปร่างขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ เอาเป็นว่ามันไม่มีอะไรเลยก็ได้นะคะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งที่เรารู้มันจะทำให้เราชัดเจน เราเป็นฆราวาสเรายังมีหน้าที่การงาน มันจะทำให้เราดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างผู้มีปัญญา นะคะ ตามความเป็นจริงคือรู้ตามความเป็นจริงแก้ปัญหาตามความเป็นจริง ไม่ได้คิดเอา นะคะไม่ได้เอาข้อมูลเดิมๆมาคิดเอา โอเคไหมคะ ขอให้ทุกท่านจงมีปัญญา เห็นความจริง รู้ความจริง ดูความจริงของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ